สวัสดีครับ มาพบกับการประเมิน กิจกรรมบำบัดจิตสังคมตอนที่สองกันนะครับ ถ้ามองจากสมองส่วนนี้ เราจะเห็นอยู่ สองระบบด้วยกัน เป็นสองระบบที่เกี่ยวข้องกับรางวัล ตั้งแต่สมองที่อยู่ในช่วง สามถึงห้า ปี เราเรียกว่าสมองเด็กๆ จะมีพาธเวย์ของซีโรโทนิน สารเคมีในสมองซีโรโทนินนั้น จะส่งเสริมเรื่องอารมณ์ดี ความจำดี การนอนหลับดี และก็การรู้คิดที่ดี ก็จะเป็นเส้นสีแดง ส่วนถ้าเป็นเส้นสีน้ำเงินนั้น ก็จะเป็นสมองที่โตมาเต็มที่ โดยที่เต็มที่ที่ สามสิบ ปี และก็รู้จักจุดดีจุดด้อยของตัวเองใน ห้าสิบ ปี ซึ่งจะเป็นเรื่องของแรงจูงใจ ความสุข การทำงานที่มีการวางแผนอย่างละเอียด หรือการบังคับตัวเองให้ไปสู่เป้าหมาย และการที่เราได้มีจิตที่มุ่งมั่น ก็จะเป็นโดพามีนพาธเวย์ ทั้งสองส่วนนั้น ถ้าทำงานกันสมดุล ระหว่างการทำงาน การใช้ชีวิต ก็จะมีความสุขสงบ แต่อย่างไรก็ตาม บางครั้งถ้าเราคิดลบเกินไป พูดต่างวัยไม่รู้เรื่อง หรือมีการทำหลายๆอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ยากลำบาก นั่นก็หมายถึงว่าสมองของเราเริ่มอ่อนแอ และก็มีแนวโน้มที่จะมีภาวะสมองเสื่อม ตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป และก็จะเสื่อมลงเทียบเท่ากับสมองเด็กวัย สิบสอง ปี ซึ่งมีงานวิจัยได้ลองเทียบกับ เจ็ดสิบสอง ปี ก็พบว่าสมองยังมีโอกาสที่จะกระตุ้นได้เป็นบางส่วน เพียงแต่ว่าขอให้เรากระตุ้นสมองที่เป็นสมองที่ซีกขวาและซีกซ้ายที่สมดุลกัน โดยมีสมองส่วนหน้าที่จะมีการควบคุมแรงขับทางอารมณ์ของเรา มีตัวเลือกให้คิดยืดหยุ่น และควบคุมอารมณ์ให้เรามั่นคงมีอารมณ์ดีนั่นเอง โดยเฉพาะสำคัญก็จะมีตารางทางขวามือ ที่เราพยายามดูความคิดความรู้สึกของคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่ เราจะต้องให้คุณค่ากับตัวเรา ทุกท่านลองดูนะครับ ว่าใน สิบ ใน สิบถึงยี่สิบ คุณค่าของคนเราทั่วโลกนั้น เราสนใจเลือกมาสักกี่อย่าง ลองสัก สิบ อย่าง ห้า อย่าง สี่ อย่าง สาม อย่าง สอง อย่าง และหนึ่งเดียวที่เราจะได้มีกิจกรรมการดำเนินชีวิตที่มีเป้าหมายเพิ่มคุณค่าในอย่างหนึ่งอย่างของเรานั่นเอง ลองเลือกดูนะครับว่าเราต้องการอะไร สื่อการรักษาทางกิจกรรมบำบัดอีกอันหนึ่งที่สำคัญมาก ในชั้นปีที่สามนี้นักศึกษากิจกรรมบำบัดจะได้เรียนการประเมินโดยออกแบบกิจกรรมอยู่สามรูปแบบ กิจกรรมที่กำหนดรูปแบบ เราก็เรียกว่า structure activity เราให้ตัวเลือกเหมือนกัน แต่เป็นตัวเลือกที่เพียง สองถึงสาม สี มีโครงสร้างที่ชัดเจน เช่นกิจกรรมพับกระดาษ ทำดอกไม้ ลอกแบบกระเบื้อง การประกอบรูปทรงพอดี ทำที่คั่นหนังสือ ระบายสีตามแบบ และอื่นๆเป็นต้น แต่จะมีการแนะนำลำดับขั้นตอน การทำอย่างละเอียด ใช้คำพูดที่ง่ายเป็นมิตร และก็เรากำลังทำการประเมินกับผู้ใหญ่ เราจะไม่ใช้กิจกรรมที่เป็นของเด็กเล่นๆ จะจับการจำกัดผู้รับบริการ หนึ่งถึงแปด คนต่อหนึ่งครั้งของการประเมิน เราจะต้องสาธิตและทำตัวอย่างที่เสร็จแล้ว เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนการประเมิน หรือเราอาจจะเลือกสำหรับกิจกรรมที่เป็นกึ่งรูปแบบ เช่น เราอาจจะให้โจทย์และเขาก็เป็นคนเลือก ที่จะเลือกร้องเพลงที่ชอบ ปั้นดินน้ำมันผลไม้ที่ชอบ เขียนคำตอบ ข้อความ เล่าเรื่องต่างๆ เลียนแบบ ในท่าทางที่เขาเลือกได้ ชอบ ตีลูกบอลไปมา ถักทอลายที่ชอบ และอื่นๆเป็นต้น ทำให้เราเกิดการสื่อสารขั้นตอนการทำงานตามความถนัดและความสนใจ ลองทำจากง่าย มีการช่วยเหลือบ้าง ท้าทายบ้าง และสุดท้ายก็คือกิจกรรมที่เป็น unstructured activity เปิดโอกาสให้เป็นกิจกรรมที่ระบายความรู้สึกอย่างอิสระ เป็นสิ่งที่เราสามารถใช้เวลาพอดีพอดีให้เกิดผลงานและความรู้สึกภาคภูมิใจในการระบายความรู้สึกเหล่านั้นให้เกิดความคิดบวก อารมณ์ดี สื่อการรักษาอีกอันหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากก็คือ Therapeutic Meta Skill หรือ Learning How to Learn ความสามารถทางจิตสังคมที่เราควรสังเกต และบันทึกว่ามีระดับการพึ่งพาตนเอง ทำด้วยตนเองอย่างเต็มที่เรียนรู้ได้ เป็นอย่างไร เช่น ทักษะการหยิบจับวัสดุ การแก้ไขปัญหา ความตั้งใจรับฟังทำตาม สนทนาโต้ตอบ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การทำงานที่เป็นระเบียบ การรับรู้สิ่งเร้าเสียงสัมผัส การแสดงบทบาทผู้นำและผู้ตาม การจัดการอารมณ์สะท้อนความรู้สึกคุณค่าและความหมาย นั่นก็คือมี สาม สิ่งหลักๆ ที่ถ้าฝึกทักษะ Meta Skill ที่ดีนั้น คือการมีจิตคิดดี ก็จะรู้จักตัวเอง Self Awareness สามารถที่จะปรับตัวทำความเข้าใจกับความเป็นจริงณปัจจุบันขณะ ให้เกิดการแก้ไขปัญหา เกิดการระลึกถึงดึงความสามารถที่มีอยู่ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ดีงามได้ และมีการยอมรับข้อผิดพลาดและปรับตัว ล้มแล้วลุก อึดฮึดสู้ resilience สิ่งที่ผิดพลาดคือเป็นครู สิ่งที่ผิดพลาดคือการทดลอง และนำไปใช้ในชีวิตได้จริงนั่นเอง บางครั้งนักกิจกรรมบำบัดเราอาจจะต้องใช้สิ่งกระตุ้นนำหรือเรียกว่า คิว ก็คือเราไม่บอกคำตอบตรงๆ แต่เราใบ้ ใบ้โดยใช้สี ใบ้โดยใช้แผ่นภาพช่องว่าง โดยใช้การให้คิดก่อนตอบ ให้คำแรกที่อยู่ย่อหน้า การระลึกจำในบางอย่าง ซึ่งบอกตรง ตรงหรือแบบบอกอ้อม มีการชี้ มีการให้นึกจำได้ แตะต้องส่วนต่างๆของร่างกาย ให้ผู้รับบริการได้ทำได้ดีขึ้นตามเป้าหมาย หรือถ้ามากกว่านั้นก็คือบอกแต่ละขั้นตอนนำไปสู่คำตอบตรงๆไปเลย เราเรียกว่าการชี้แนะหรือพร้อม เช่น เขียนรูปประกอบทุกประโยคไปเลย บอกให้ถูกทุกขั้นตอน และระวังคำพูดที่เราจะไม่ใช้คำว่าไม่ หยุด อย่า และห้าม สาธิตให้ดู ชี้ทำซ้ำๆทุกขั้นตอน จับมือช่วยทำไปเลย ให้ผิดน้อยที่สุด ให้เวลาคิด และอาจพูดตามบางขั้นตอนช้าๆ จะเห็นได้ว่าการเรียนรู้ที่ดีนั้น เราจะให้โอกาสที่ผิดพลาดน้อยที่สุด และก็ไม่ต้องบังคับหรือป้อนข้อมูลให้มากจนเกินไป เพื่อการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอย่างง่ายๆ ค่อยเป็นค่อยไป ก็จะเกิด intrinsic motor learning มากกว่า extrinsic motor learning และ intrinsic นี้นี่ก็คืออะไร เราจะสามารถนำสิ่งที่เราได้ลงมือทำ ลงมือเรียนรู้ แค่เกิดการเรียนรู้ที่นำไปใช้งานในครั้งต่อๆไป ได้แม่นยำกว่าการที่ป้อนความรู้ และก็ตั้งใจจดจำความรู้มากจนอ่อนล้าทางสมอง อ่อนล้าใจ และก็เกิดความคิดลบคับข้องใจในที่สุด จะเห็นว่าเราจะเรียกว่า effortless attention ในโลกของความเป็นจริงนั้น ไม่มีใครที่แบบตั้งหน้าตั้งตาจดจำทุกอย่าง เพราะสมองก็มีพื้นที่ที่จำกัดในการเรียนรู้แบบตั้งใจจำ เราจะต้องมีอารมณ์ร่วมเข้าถึง ในลักษณะถ้าเป็นกราฟทางซ้ายมือสุดนะครับ ก็คือถ้าเรารู้สึกว่ามันยากซับซ้อน เราก็จะเกิดความรู้สึกอารมณ์ที่เป็นลบ แต่จะมีจุดใดจุดหนึ่งที่แบบเราอึดฮึดสู้นะครับ ที่เราเรียกว่า flow การไหลลื่น ความคิดที่ได้ผ่อนคลาย ก็จะจดจำและก็ได้ทักษะที่สูงตรงนั้น นั่นคือเราก็จะได้เลือกในสิ่งที่เป็นกิจกรรมที่เราชอบ เรียนรู้ได้อย่างมีความสุข และจะเกิดการเติบโต ไม่ว่าผิดพลาดอะไรก็เรียนรู้ทำนำมาใช้ด้วยความสนใจ เกิดการไหลลื่น ไม่มีอุปสรรคนะครับ แม้กระทั่งความคับข้องใจ วิตกกังวล ความเบื่อ ความไม่สนใจ หรือการทำซ้ำจำเจ ก็จะไม่มารบกวนเรา ดังนั้นการที่ใช้ effortless attention ในโลกของความเป็นจริงนั้น ย่อมดีกว่าที่จะต้องมาสอนในหลาย ๆ อย่าง และเราก็มีหลายเทคนิคนะครับที่มีประสิทธิภาพของการที่เราจะสรุปเอง ขีดเส้นใต้ระลึกให้จำ อันนี้เป็นความจำซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพลดลง ขณะตรงกลางก็คือมีการแลกเปลี่ยนอธิบายด้วยตนเอง หลังจากฟังการเรียนรู้แล้ว แต่สุดท้ายจริง ๆ คือการลงมือฝึกฝน ซ้ำๆบ่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็นำไปใช้กับชีวิตจริง จะดีที่สุดครับ ดังนั้นเกิดการเรียนรู้ การรู้แจ้ง และการใช้เหตุผลจะเป็นไปด้วยกัน จะเกิด slow knowledge ซึ่งเราเรียกว่าเรียนรู้อย่างค่อยเป็นค่อยไป เกิดความคิดที่ flexible ยืดหยุ่น จะมีกฎบ้าง แต่ก็ไม่ได้แบบยึดติดกฎกรอบจนเกินไป เราเรียกว่า serial process ซึ่งมักจะอยู่ในสมองข้างที่เราใช้งานเป็นข้างซ้าย ในขณะเดียวกันข้างขวาเราก็จะเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้จากข้างขวาไปซ้าย สมองสองซีกยังทำงานพร้อมๆกัน เพียงแต่ว่าเราจะทำได้เร็วหรือช้า อยู่ที่ว่าเรามีการรับรู้ ณ ปัจจุบัน หรือหมกมุ่นในอดีต หรือคิดกังวลไปทางอนาคตไหม ขึ้นอยู่กับกระบวนการของการทำงาน ดังนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งทางขวามือ เรามีการแยกสมองสองส่วน ถ้าเป็น parallel processing เราจะเกิดขึ้นที่ข้างขวาอย่างรวดเร็วนะครับ แม้ว่าจะมีสิ่งที่มากระตุ้นให้เกิดการสื่อสารเป็นคำพูดที่เราเรียกว่า serial processing ข้างซ้าย เราก็สามารถที่จะรู้แจ้งใช้ความรู้สึก รับรู้ข้อเท็จจริงได้อย่างง่ายดายถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆ และอันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมสื่อการรักษากิจกรรมที่เราเรียกว่า Therapeutic Environment to Self Self ในที่นี้คือย่อมาจาก Social Emotional Learning Flow การไหลลื่นของการเรียนรู้ ทักษะทางสังคม อารมณ์ จากการจัดกลุ่มประเมินทักษะการสื่อสาร บทบาทในหนึ่งกิจกรรม สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อสมาชิก สี่ถึงสิบ คน ก็จะตั้งเริ่มตั้งแต่กลุ่มที่เป็นต่างคนต่างทำ Parallel Group กลุ่มร่วมทำผลงานกับ หนึ่ง ชิ้น ก็เป็น Project Group แสดงบทบาทช่วยกันคิดช่วยกันทำ ก็เป็น Egocentric Cooperations หรือกลุ่มอารมณ์ร่วม รับฟังประสบการณ์ตรงที่คล้ายกัน ก็จะเป็นเรียกว่า Cooperative และเป็นกลุ่มที่ต่างวัยต่างบทบาท แต่สนใจทำงานหนึ่งชิ้น ก็เป็น Maturity Group นั่นเอง ต่อมาเราอาจจะจัดกลุ่มประเมินทักษะการเรียนรู้อารมณ์สังคม เป็นบางด้านเฉพาะ เช่นให้สำรวจตนเอง สอนทักษะใหม่ อภิปรายแก้ไขปัญหา เล่นเกมกีฬาละครเพื่อให้สนุกผ่อนคลายไปเลย หรือสร้างสัมพันธภาพตามความต้องการของตนเองและผู้อื่น เราจะเกิดความสนใจที่เราเรียกว่า maximizing attention โดยการที่จะเราเหมือนเราดูผ่านๆ แต่เราก็จะรวบรวมทั้งภาพรวมและภาพละเอียด ด้วยสมองส่วนหน้า มีการดึงดูดให้เราสนใจเป็นช่วงๆ อย่างตั้งใจบ้าง ไม่ตั้งใจบ้าง ก็จะเกิดการเรียนรู้ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังของสมองมากนัก จากเดิมที่เรารู้ว่าเรามีชนิดของความสนใจอยู่หลากหลายแบบ ดังที่รูปเป็นต้น